สวัสดีครับผมทนายเดชาจะมาให้ความรู้วันนี้มีคดีดังคนที่ซื้อรถไฟฟ้านะนะครับที่เขาเรียกว่ารถ EV เนี่ย นะครับมันมีข่าวบอกว่าไปขับรถแล้วไปเอ่อเกยฟุตบาทแบตเตอรี่เสียหายนะแล้วก็ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เนี่ยราคา หกแสนสอง หมื่น ประกันจะจ่าย ห้าแสนแปดหมื่น นะถ้าไม่เอา ก็ประกันก็บอกคืนซากไปเลยนะแล้วก็จ่าย เต็มทุนประกันก็คือที่รับประกันไว้เท่าไหร่ก็จ่ายเต็มตามนั้น นะครับแล้วก็โอนรถมาให้กับบริษัทประกันที่เขาเรียกว่าคืนซาก ถ้าความเสียหายเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป คดีนี้ก็ปรากฏว่าผู้เสียหายก็ไม่พอใจว่าเอ๊ะประกันทำไมจ่ายแค่นี้ นะครับคือหลักนะครับหลักของกฎหมายประกันเนี่ยเขาจะจ่ายตามความเสียหายที่แท้จริงแต่ไม่เกินทุนประกันอันนี้หลักเลย นะผมคุยกับเพื่อนผมมาเป็นรองประธานบริษัทประกันภัยในวันนี้นะก็อยากจะให้ความรู้ทางกฎหมายกับพี่น้องประชาชนเพราะนั้นเพราะเพราะนั้นก็ประกันไว้เท่าไหร่ นะถ้าอยู่ในเงื่อนไขก็ประกันก็จ่ายเต็มแต่ไม่เกินทุนประกันที่เราไปทำประกันไว้ และถ้าความเสียหาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็เรียกว่าเสียหายโดยสิ้นเชิงประกันก็จะให้โอนรถมาและจ่ายตังไปที่เขาเรียกว่าขายซากคืนซาก นะส่วนที่บอกว่าเเจ้าของโชว์รูมเนี่ยนะรับประกันว่า ไอ้แบตเตอรี่เนี่ย ใช้ได้ถึงแปดปีนะเป็นกรณีที่เป็นการเสื่อมสภาพจากการใช้งานหรือเกิดการชำรุดบกพร่องแต่ไม่ใช่เป็นความผิดของ ลูกค้า นะขับรถไปเกยฟุตบาทและแบตเตอรี่พังอันนี้มันเกิดจากการกระทำของคุณ นะนะเขาไม่น่าจะมารับผิดชอบ นะมันไม่ใช่เกิดจากการใช้งานปกติ นะหรือเสื่อมสภาพหรือชำรุดบกพร่องเพราะนั้น เจ้าของโชว์รูมหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็คงไม่น่าต้องรับผิดชอบ นะ เท่าที่ทราบมาวงการประกันตอนนี้ก็จะวุ่นวายกับรถไฟฟ้าก็ยังไม่รู้จะกำหนด การชดใช้ค่าเสียหายยังไงเพราะมันยังใหม่อยู่ นะแล้วก็ผมทราบจากบริษัทประกันมาเนี่ย รถไฟฟ้าเนี่ยเวลามันเสียขึ้นมาเนี่ยมันซ่อมไม่ได้ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นใครจะซื้อรถไฟฟ้าก็ต้องนึกถึงวันที่มันจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์นะ ว่าคุณจะ มีกำลังมีปัญญาหรือเปล่าก็คิดให้ดีนะถ้ายังไม่มั่นใจก็ใช้รถน้ำมันไปก่อน นะครับผมเองก็ใช้รถน้ำมันอยู่นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเป็นกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องประกันภัยและเกี่ยวกับเรื่องรถไฟฟ้า แล้วก็การเคลมประกันแล้วก็การรับประกันสินค้าเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ